กำโมหุ่มเลย ได้กินลึกอีกต่างหากนะเขาดูหน่อยดูหน่อย ใส่บักเอฟเลย ผู้ดาวพี่น้องเอ้ย เสียดายเลย อยู่ในกระดูกเลย สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พาทุกคนมาปักเบ็ดครับมื้อนี้บ่ได้มาตีเบ็ดนะครับ มาปักเบ็ด หมายของเรามาตรงนะครับ มาปักเบ็ดนะครับ วันนี้ สิได้บ่ได้สิมีโตว่ามีโตเฮาก็ไปลุ้นกันครับ สำหรับเบ็ดของเรา นะครับ โอ้ หักแล้วว่า นี่เบ็ด70หลังครับสิมีผลงานส่ำใดเฮาก็ไปลุ้นกันครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดอีโม่ครับมื้อนี้ เหยื่อเขียด โม่ครับเขียดอีโม่แหละเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาไปปักเบ็ดแล้วครับ ไปลุ้นนำกันครับ นะครับ เกาะเขียด เกาะปากมิ้นๆฮะ หลังแรกของเขาครับ มีปลาอะไรเอ่ย หลังที่สองครับ เตรียมมันเลย ครับเหลือสองหลังสุดท้ายแล้วครับ เราจะปักแล้วก็ เดินดูกลับดู ผมก็จะปักในนาแน่ครับแล้วก็น้ำที่บ่มีเขา ไปน้ำครับปักไปพร้อมๆกันเลย บ่หาว่าลงเบ็ดครับ สองหลังสุดท้ายก็ปักแบบง่ายๆเลยครับ คือให้เราปลา บรรยากาศ ของทุ่งนาฮะ อากาศดีๆ ที่สวยอะ อากาศสดชื่นอะ อากาศดี อากาศ มาแล้วมีความสุข เขียว ทุ่งหญ้า ทุ่งข้าว เนาะ โอ้ มันรุมมันตุ่มเป็นหมด ทั้งหญ้าทั้งเขา ครับ เราก็จะดูเบ็ดกลับกันไปเลย มีตัวไหม เดินดูมาได้หลายหลังแล้วครับ ยังไม่เจอเลย อ๋อ หลังนี้ เบิ่งทรงๆ ครับ ติดมาปลาเนี่ย ปลาหรืออะไรครับ ดูหน่อย ปลาหรืออะไร ปลาหรืองูวะ โอ้ ปลา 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 ปลาครับ ปลา เราก็จะปลดปลานะครับ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกของเขา ได้ปลา โอ้ ติดมินๆ ฮะ เนี่ย มินมากเลยเนี่ย คอเบ็ด ดีนะที่ยังอยู่ฮะ ปลาตัวแรกครับ หมานมาแล้วครับ สวยๆ เลยครับ ขาวจั๊วะเลย แต้มแรกของมาแล้ว มันหมาน หลังนี้ หลังนี้มันใช้จะกินลำแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดูค่ะ เดี๋ยวปลดปลากันครับ ตกปลาครับ ตัวเล็กไปหน่อยครับ ตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็ได้ แต้มที่ 3 ครับ ปลาตัวที่ 3 ของเรามาแล้ว ไปต่อครับ ผู้ใดว่าใส่เอฟเอฟ อู้ เบิ่งคันนี้น้อง สุดยอดเลยครับคันนี้ อุ้ย เบิ่งคัน เบิ่งคัน โอ้ เนี่ยตัวปลาครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับนี่ มีไซส์เลยนี่ โอ้ ติดแบบนี้บ่น่าจะขาดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องนะฮะ เราปลดปลานะ โอ้ ใหญ่ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ โอ้ บักใหญ่เลยครับ ตัวนี้ กำไม่หุ้มเลยครับ ช่อนใหญ่ มาแล้วครับ แต้มแรก ตัวใหญ่นะครับ แต้มแรก แต่เราก็ได้มาละสามแต้ม บ่ได้เอาถุงยามมานำ ความปลอดภัย เราต้องใส่ในถุงก่อน ค่อยปลด กำบ่หุ่มเลยพี่น้อง แบบนี้แหละครับ มีลุ้นแล้ว ลูกใหญ่ๆ เลย แบบนี้มีกำลังใจแล้วครับ มีกำลังใจชื่นๆ ขึ้นมาเลย สุดยอด หลังนี้ครับ เพิ่งได้ไปหมาดๆ เลย ถอดคันก่อน ลุ้นลุ้น ยา โอ้โห สงสัยจะกินลึกครับ ตัวนี้ กินลึกแล้ว โอ้โห อู้ ไม่รอด ถ้ากินแบบนี้ไม่รอด ลึกครับ กินแบบนี้ไม่รอด โอ้ย โอ้ คันเบ็ดไปไหนเนี่ย โดนปลาอะไรครับ ปลาน้อยนะ โอ้ ปลาช่อนใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก ค่อยๆ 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 เฮ้ย เจ้าเลย สุดยอด โอ้โห โคตรใหญ่ครับพี่น้อง กำบ่หุ่มเลย ได้กินลึกอีกต่างหาก นะ ให้เขาดูหน่อย ดูหน่อย เออ ปลดได้อยู่นะ มันปอกกล้วยเข้าปากเลย อี สุดยอด สวยเลยครับ ใหญ่มาก โอ้โห ติดเนี่ย โอ้ ติดเฉย มาอีกแล้วหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ไหนดูตัวปลาหน่อย โอ้โห ติด อ๋อ ติดแบบนี้ไม่หลุดฮะ อ่ะ ถอดเลย มา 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 มาขึ้นข้างบน นั่นแน่ อ่ะ เดี๋ยวปลดปลากันครับ ใส่สวยๆ ครับ ไปเลยรุ่นนี้ อ่ะ ใส่ไปเลย ติดแบบนี้ไม่หลุดฮะ ติดแน่นเลย ติดแบบนี้ ติดมุมปากเนี่ย อ่ะ สามแต้มของเรามาแล้ว สวยๆ ทั้งนั้นเลย แล้วหลังนี้ว่าไงเอ่ย คือมุ่นอุ่มปุ้ยแบบนี้ อู้ ใส่โลเลยพี่น้อง เห็นบ่ ตายแล้วบ่นี่ ก่อน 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 โอ้ย ใส่คนอยู่โดนหด ตายแล้ว อกใหญ่เลยอ่ะ เสียดายครับ โอ้โห ใส่กิโลเลยพี่น้องคุณนะ เสียดาย เสียดาย โอ้ มาช้าไป กินลึกด้วย โอ้ เสียดายไซส์ ไซส์บักเอฟเลย ผู้ดาวพี่น้องเอ้ย เสียดายเลย อยู่ในกระดึกเลย ดีนะมันมีครีม โลดเนาะ เสียดาย ตัวบักใหญ่เลยฮะ นั่นนะคุณนะ ใส่โลครับเนี่ย ตัวนี้ บ่ธรรมดาเลยนี่ ได้ของ ไม่ทัน กินเลิกตายไว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเท่านี้แหละครับ ก็ปลาทั้งหมดของเขาก็สิประมาณ 4 ถึง 5 โลครับ ประมาณเนี่ย โอ้ ยอด โคตรหมานแล้วมื้อนี้ ไว้ลุ้นกันต่อครับ มื้ออื่นเช้าครับ ช่องอีสานพาลุยลุยทุกหมายครับ บ่าวลูกสาวนิดเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไป กลับบ้านนะครับ